ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อโรคซอมบี้ไปทั่วทั้งเมืองฮโยซาน รัฐบาลของเมืองครับก็พยายามจะทำทุกวิถีทางในการควบคุมเชื้อโรคร้ายนี้ให้ได้ แต่ดูเหมือนว่าสุดท้ายครับก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า เจ้าหน้าที่หลายๆคนก็กลายร่างกลายเป็นหนึ่งในพวกมันทำร้ายพวกเดียวกันเองครับจนทำให้คนที่เหลือรอดนั้นเหลือกันไม่เท่าไหร่ แต่โชคดีที่ว่าท่ามกลางความวุ่นวายนี้ อาจจะยังพอมีความหวังครับสำหรับหนทางในการรักษาเชื้อโรคร้าย ครูอีผู้คิดค้นเชื้อไวรัสนี้ขึ้นมาครับ ก่อนตายเขาได้บอกว่าที่แล็ปท็อปของเขานั้นอาจจะมีวิธีการรักษาไวรัสตัวร้ายนี้อยู่ คุณตำรวจจะต้องหามันให้เจอ ก่อนที่คนทั้งโลกจะต้องเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่ามหันตภัยซอมบี้ล้างโลก สวัสดีครับผมหมอโบ ทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปเนื้อเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง Netflix อย่างเรื่อง All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ใน EP ที่ 5 กันแล้วครับ ใครที่ไม่ดู EP ก่อนหน้าให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ให้แอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาต่อจากในตอนที่แล้ว หลังจากที่แก๊งสาวห้าวครับ อย่างพักมินจีแล้วก็ฮาริม ได้พากันเดินทางออกมาจากห้องน้ำแล้วสองนักธนูก็ได้ช่วยกันครับในการยิงดักซอมบี้ที่พุ่งตัวเข้ามาใส่พวกเขา จนไม่มีซอมบี้ตัวไหนครับ สามารถเข้าใกล้ระยะอันตรายของพวกเขาได้เลย แน่นอนนะครับว่าสถานที่แรกก่อนที่พวกเขาจะออกจากโรงเรียนไป ก่อนอื่นครับจะต้องตามหาน้องชายของสาวนักธนูก่อน ไม่งั้นครับ เธอจะไม่ยอมไปไหนโดยเด็ดขาด ซึ่งก็ตามระเบียบ ไม่มีใครอยู่ในห้องเรียนของน้องชายเลยแม้แต่คนเดียว มีแต่พวกซอมบี้ครับ ซอมบี้แล้วก็ซอมบี้เต็มไปหมด ก่อนที่ภาพครับจะตัดมาให้พวกเราได้เห็นว่าในตอนนี้ ทางรัฐบาลของเมืองฮโยซานได้ประกาศกฎอัยการศึกไปเป็นที่เรียบร้อย หลังจากความพยายามครับจะควบคุมผู้ติดเชื้ออยู่นาน เรียกได้ว่านี่ครับคือการประกาศกฎอัยการศึกในรอบ 41 ปีของเมืองนี้เลยก็ว่าได้ และผลกระทบจากการระบาดในครั้งนี้เนี่ยยังได้ส่งผลให้ตลาดหุ้นทั่วทั้งเกาหลี ตกอีกระนาวครับซ้ำเติมจากโควิด -19 ที่เพิ่งผ่านไปได้ไม่นาน ส่วนประชาชนคนอื่นของฮโยซานครับที่พยายามจะอพยพออกจากเมืองไป เพื่อไปอาศัยอยู่ที่เมืองใกล้เคียงเนี่ยก็แทบไม่มีเมืองไหนครับอยากจะต้อนรับพวกเขาเลยแม้แต่เมืองเดียว ต่างคนต่างพากันขับสายไล่ส่งกันแบบไม่สนใจใครเลยก็ว่าได้ ถ้าโลกภายนอกครับยังวุ่นวายขนาดนี้ ไม่ต้องพูดถึงโลกอินเทอร์เน็ตกันเลยครับเละเทะไปหมด ทั้งข่าวจริงข่าวปลอม ทุกอย่างมั่วไปหมดจริงๆครับ fake news ก็มีเพียบ จนไม่อาจจะเชื่ออะไรจากอินเทอร์เน็ตได้อีกต่อไป สื่อหลายๆฝ่ายครับพยายามจะกอบโกยผลประโยชน์จากตรงนี้ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพวกข่าวนั้นเนี่ยก็มาจากภายในเมืองฮโยซานเองนั่นแหละ มันก็เลยบีบให้รัฐบาลครับจำเป็นต้องตัดการสื่อสารทั้งหมดของคนในเมืองออกไป ทั้งสัญญาณมือถือและก็อินเทอร์เน็ตในเมืองนี้ครับจึงไม่สามารถใช้งานมันได้อีกต่อไป เพื่อที่ว่าจะระงับความวุ่นวายและความตื่นตระหนกของทุกคนเอาไว้ ก่อนที่ภาพครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของซัวยอกกันบ้าง หลังจากที่เขาครับเพิ่งกลับมาบอกกับเพื่อนๆว่า ไม่สามารถพาตัวชองซานกลับมาได้ด้วยจริงๆ หมอนั่นครับวิ่งหนีซอมบี้ไปอีกทางหนึ่งที่ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเขาโดนกัดไปแล้วบ้างหรือเปล่า ทุกคนในห้องที่ยินแบบนั้นก็ตกใจเลยสิครับ โดยเฉพาะกับอนโจ ดูเหมือนว่าเธอครับจะเสียใจที่สุดในหมู่เพื่อนเลยก็ว่าได้เพราะเรียกได้ว่าหมอนั่นครับเป็นเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเธอที่เหลืออยู่แล้วครับที่ในตอนนี้นั้นหลังจากที่ชองซานโดนมีดปาอัดหลังไปโชคดีที่ว่ามีดเล่มนั้นครับไม่ได้ปักเข้าไปที่กลางหลังของเขามันก็แค่กระแทกแล้วก็ตกลงพื้นไปครับชองซานก็เลยสามารถวิ่งหนีเข้าไปหลบในส่วนของห้องสมุดได้ที่ในนั้นเนี่ยบอกได้เลยครับว่ามีซอมบี้อยู่อีกเพียบนอกจากชองซานจะต้องหนีจากเงื้อมือของกวีนำแล้วเขาจะต้องหลบพวกซอมบี้ด้วยครับจนสุดท้ายนั้นชองซานก็หนีไปได้ไม่ไกลทั้งสองคนก็เลยจำเป็นต้องต่อสู้กันครับท่ามกลางฝูงซอมบี้นับสิบที่รอเขมือบพวกเขาอยู่ที่ในตอนแรกดูเหมือนว่าชองซานจะเสียเปรียบนะครับกำลังจะโดนกวีนำจัดการได้อยู่แล้วเชียวแต่ก็โดนชองซานสวนกลับเข้าจนได้โดยเอามุมโทรศัพท์ที่เพิ่งขโมยมาครับอัดเข้าไปที่ตาของกวีนำจนเขานั้นล้มลงไปใส่ฝูงซอมบี้นับสิบที่เข้ามาขย้ำครับกินเนื้อของเขาอย่างอร็ดอร่อยโดยคำพูดสุดท้ายก่อนตายของกวีนำเขาได้บอกกับชองซานเลยครับว่าฉันจะฆ่าแกให้ได้ที่ในตอนนั้นครับชองซานก็ไม่อยู่ฟังแล้วล่ะเพราะตัวเองครับจะต้องเอาชีวิตให้รอดจากฝูงซอมบี้นี้เหมือนกันจนแล้วจนรอดชองซานก็จำเป็นต้องมาหลบในปล่องท่อระบายอากาศก่อนที่จะถูกพวกซอมบี้นับสิบครับเข้ามาเล่นงานซึ่งในจังหวะที่เขาคิดว่าตัวเองนั้นปลอดภัยแล้วก็เลยพยายามจะใช้โทรศัพท์ที่เพิ่งขโมยมาได้ครับเพื่อเชื่อมอินเทอร์เน็ตเพื่อดูข่าวของบ้านเมืองในตอนนี้ปรากฏว่าครับไม่มีสัญญาณเลยแม้แต่ขีดเดียวแถมจะโทรขอความช่วยเหลือกับทางเจ้าหน้าที่ก็ทำไม่ได้อีกสิ่งที่ชองซานเสียสละไปตอนนี้ก็คงจะสูญเปล่าแล้วสิครับโทรศัพท์นั้นช่วยอะไรเขาไม่ได้จริงๆส่วนทางฝั่งของอนโจครับค่อนข้างเครียดหนักอยู่พอสมควรที่เธอนั้นเพิ่งเสียเพื่อนสนิททั้ง3คนไปในเวลาไม่ถึง24ชั่วโมงซูฮยอกที่เห็นแบบนั้นครับก็เลยพยายามจะเข้ามาปลอบและขอโทษเธอที่พาชองซานกลับมาไม่ได้แต่ก็ดูเหมือนว่าครับอยู่ๆอนโจก็เหมือนจะคิดอะไรออกเธอจำเรื่องหนึ่งได้ครับถึงชมรมโดรนของเด็กแว่นจุนยองเราอาจจะสามารถใช้มันในการออกตามหาชองซานได้นี่ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าแถมถ้าได้มันมาเนี่ยยังจะสามารถใช้มันในการบินออกสำรวจนอกโรงเรียนก็ได้ด้วยนำราก็เลยสนับสนุนไอเดียนี้ครับแต่ปัญหาในตอนนี้เลยก็คือโดรนในตอนนี้มันอยู่ที่ห้องเก็บของในห้องแลบนะสิครับใครจะเป็นคนไปเอามันล่ะเด็กแว่นจุนยองครับจึงได้อาสาตัวเองไปหยิบโดรนกลับมาให้อนโจก็เลยขอติดตามไปด้วยคนเผื่อว่าเธอจะสามารถช่วยได้อีกแรงครับส่วนอีกด้านหนึ่งของทางคุณตำรวจที่รับภารกิจจากครูอีมาอีกทีให้เดินทางครับกลับไปเอาแล็ปท็อปของเขาที่ห้องแลบของโรงเรียนเพราะว่าข้อมูลในคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นมันคือกุญแจสำคัญครับของการรักษาเชื้อโรคซอมบี้นี้ทว่าระหว่างทางเนี่ยตำรวจก็ได้เจอเข้ากับคู่หูคนหนึ่งที่ทั้งคู่ก็พยายามจะช่วยกันครับเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้นับร้อยในเมืองไปให้ได้จนแล้วจนรอดทั้งคู่ก็มาหลบที่ร้านไก่ทอดของจองซานก่อนจะเดินทางไปถึงที่โรงเรียนครับแน่นอนว่าทั้งคู่ได้เจอเข้ากับซอมบี้ฮีซูแล้วก็ลูกน้อยของเธอด้วยที่อาการของทารกน้อยเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับเพราะเขาขาดน้ำมาเป็นเวลานานตำรวจกับคู่หูก็เลยพยายามให้การช่วยเหลือทารกนั้นก่อนก่อนที่พวกเขาครับจะต้องวางแผนในการเดินทางต่อไปเพราะว่าสิ่งที่จะทำต่อจากนี้ครับมันคงไม่ง่ายแล้วแหละถ้ามีทารกน้อยนี้ร่วมเดินทางไปด้วยในขณะที่ทางฝั่งของชองซานในตอนนี้ครับหลังจากที่เขาติดอยู่ในท่อระบายอากาศอยู่นานพอสมควรคืนอยู่ในนี้ต่อไปครับเขาเกาะไม่ไหวแน่ยังไงก็ต้องออกอยู่ดีสินะชองซานในตอนนั้นก็เลยต้องตัดสินใจ ในการพังประตูของท่อระบายอากาศออกไปต่อให้ข้างนอกนั้นมีซอมบี้กันอยู่เต็มไปหมดเขาจะต้องเริ่มต้นกระบวนการจุกหนีกันอีกรอบส่วนทางฝั่งของอนโจแล้วก็จุนยองในตอนนี้ครับก็ได้อุปกรณ์โดรนของพวกเขากลับออกมาได้แล้วโชคดีที่ว่าในตอนนั้นเนี่ยเจ้าหนูแฮมสเตอร์ตัวก่อเรื่องเอาจริงๆนะครับมันหลุดออกมาจากกรงได้เป็นที่เรียบร้อยแต่มันไม่ได้กัดเข้าไปที่ขาของอนโจนะสิผมนี่ไม่อยากจะคิดเลยครับถ้ามันกัดเข้าไปที่ขาของเธอเนี่ยเรื่องราวมันจะเละเทะไปถึงขนาดไหนทั้งคู่เลยจัดการลงมาที่ห้องประชาสัมพันธ์ได้อย่างปลอดภัยเตรียมพร้อมจะติดตั้งอุปกรณ์โดรนครับในการรีบออกตามหาชองซานกันก่อนตามห้องเรียนต่างๆครับที่มีซอมบี้อยู่เต็มไปหมดในขณะที่กลุ่มของสาวนักธนูหลังจากที่เธอครับล้มเหลวในการตามหาน้องชายแล้วก็เลยตัดสินใจกันว่าจะพาการเดินทางไปที่ห้องฝึกธนูครับที่อยู่อีกตึกหนึ่งเพราะว่าที่นั่นอาจจะมีโทรศัพท์ฉุกเฉินสามารถใช้ติดต่อขอความช่วยเหลือได้และที่สำคัญเลยก็คือครับที่นั่นมีลูกธนูให้เติมเพิ่มอีกเพียบถ้าพวกเราทุกคนอยากจะมีชีวิตรอดออกไปจากโรงเรียนในตอนนี้ลูกธนูเพียงแค่20ดอกในตอนนี้น่าจะไม่พอครับทั้ง4คนก็เลยตกลงกันจะเอาตามนั้นโดยมีมินแจครับนักธนูชายขอลงไปเบิกทางก่อนส่วนนักธนูสาวจะคอยปิดท้ายให้ที่ถึงแม้ว่าจะอ้วนฮาริมครับจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการเดินทางในครั้งนี้สักเท่าใดเขาอยากจะอยู่เฉยๆครับเพื่อรอคอยความช่วยเหลือจากรัฐบาลแต่อยู่คนเดียวเนี่ยก็คงไม่ใช่ความคิดที่ฉลาดสักเท่าไหร่ก็เลยจำเป็นต้องติดตามพวกนี้ไปด้วยโดยหลังจากที่แก๊งนักธนูเนี่ยได้จากไปได้ไม่นานครับโดรนของพวกจุนยองก็ได้เดินทางมาถึงและกลับไม่เจอใครที่นั่นเลยเจอเพียงแค่ลูกธนูครับในศพของซอมบี้เท่านั้นเพื่อนของชองซานคนหนึ่งที่เห็นแบบนั้นก็เลยคิดว่าคนที่ยิงธนูพวกนี้ครับอาจจะเป็นพี่สาวของตนก็เป็นได้ก่อนที่จุนยองครับจะบังคับโดรนของเขาไปตามห้องเรียนต่างๆจนที่สุดแล้วก็ได้เจอเข้ากับชองซานจริงๆที่ในตอนนี้เขายังคงสบายดีครับและไม่ถูกกัดปัญหาในตอนนี้เลยก็คือพวกเขาไม่สามารถสื่อสารกับชองซานผ่านโดรนตัวนี้ได้ก็เลยทำได้เพียงแค่มองดูเท่านั้นครับว่าเขาในตอนนี้ยังคงปลอดภัยแบตในโดรนในตอนนี้ก็เริ่มเหลือน้อยเข้าไปเต็มทีครับนำราก็เลยเสนอให้กับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเราควรจะใช้แบตที่เหลือในการบินสำรวจนอกโรงเรียนจะดีกว่าไหมยังไงชองซานในตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วเผื่อว่าเราจะรู้อะไรเพิ่มเติมข้างนอกอีกซึ่งหลายๆคนครับก็เห็นด้วยกับความคิดของนำราก็เลยกลายเป็นว่าภาพที่พวกเขาได้เห็นเลยก็คือสภาพของเมืองทั้งเมืองครับที่เละไม่มีชิ้นดีซอมบี้นั้นอยู่เต็มถนนไปหมดและที่สำคัญเลยก็คือจีมินครับเพื่อนอีกคนของอนโจยังได้เจอกับรถของพ่อตัวเองอีกด้วยที่จอดอยู่หน้าโรงเรียนที่ในตอนนี้ครับพ่อกับแม่ของเธอที่อยู่ในรถได้กลายเป็นซอมบี้ไปเป็นที่เรียบร้อยทีนี้แหละครับคนที่เหลือในห้องที่เห็นเหตุการณ์แบบนั้นก็เลยคาดเดากันไปว่าเรื่องแบบนี้ครับน่าจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของตัวเองกันทั้งนั้นทุกคนก็เลยเศร้ากันเลยสิแถมในตอนนั้นครับแบตของโดรนก็ดันหมดพอดีก็เลยทิ้งไว้เพียงแค่โพสต์อิทขอความช่วยเหลือครับที่ปิดปลิวไปตามอากาศเผื่อว่าจะมีใครเห็นข้อความนั้นมาช่วยพวกเขาที่ติดอยู่ในห้องในโรงเรียนนี้ได้ส่วนทางฝั่งของฮอให้ความช่วยเหลือสสกับพ่อของอนโจครับในตอนนี้พวกเขาได้เดินทางมาถึงที่ศูนย์กักกันเชื้อเป็นที่เรียบร้อยสถานที่แห่งนี้ครับเป็นเรือนจำร้างบนเกาะที่อยู่นอกเขตเมืองฮโยซานไม่ไกล ที่บอกได้เลยว่าที่นี่นั้นมีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาครับกำแพงล้อมทุกทิศทางสสกับทีมงานทุกคนครับที่เพิ่งมาถึงก็ต้องทำการตรวจเชื้อโรคทุกคนในร่างกายก่อนที่พวกเขาครับจะสามารถเข้าไปข้างในได้อย่างปลอดภัยซึ่งสภาพห้องรอตรวจก็อย่างที่เห็นครับห้องคุกดีๆนี่เองก่อนที่ภาพครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของกวีนำกันบ้างหลังจากที่เขาครับโดนพวกซอมบี้นับสิบรุมถึงร่างกายไปเขาก็ตื่นขึ้นมาอีกทีครับด้วยสภาพร่างกายที่มีรอยกัดเต็มตัวแล้วก็สงสัยกับตัวเองว่าเขาได้ตายไปแล้วจริงๆนะหรอและที่สำคัญเลยก็คือครับซอมบี้ตัวอื่นไม่กินเขาแล้วด้วยถึงแม้ว่าเขาจะพูดเสียงดังก็ตามกวีนำก็งงเลยสิครับว่านี่เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเขากันแน่หรือว่านี่จะหมายความว่าฉันมีภูมิคุ้มกันอะไรแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่านี่ครับคือการกลายพันธุ์ของไวรัสอะไรทำนองนั้นแบบนี้ก็แจ่มเลยสิวะกวีนำครับก็เลยเดินท่ามกลางหมู่ซอมบี้โดยที่เขาไม่ถูกกัดอีกต่อไปและในตอนนี้ครับเขาจะสามารถทำอะไรก็ได้ที่เขาอยากจะทำโดยไม่ต้องเกรงกลัวพวกซอมบี้อีกต่อไปทีนี้แหละครับไอ้อีชองซานแกทำกับฉันเอาไว้เยอะเพราะฉะนั้นแล้วแกต้องตายชะตากรรมของชองซานครับจะเป็นยังไงต่อไปเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้แล้วก็กวีนำไปได้หรือไม่อันนี้ครับเราจะต้องไปติดตามชมกันต่อในมัธยมซอมบี้ EP ต่อไปเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากที่เรื่องราวในตอนนี้ได้จบลงไปเนี่ยมีประเด็นไหนที่เราจะต้องพูดคุยกันบ้างแน่นอนครับว่าต้องเป็นประเด็นของกวีนำกันอย่างแน่นอนที่เขาได้ตื่นขึ้นมาครับหลังจากที่ถูกซอมบี้นับสิบกัดเข้าไปที่ในความจริงครับมันไม่ควรจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้นะสิท่านเพื่อนยังคงจำกันได้ครับคนที่ถูกกัดแทบทุกคนจะทำให้สูญเสียความเป็นคนไปสติสัมปชัญญะทุกอย่างจะถูกลบหายไปด้วยมีลักษณะคล้ายๆสัตว์ครับที่มักจะกัดกินแล้วก็วิ่งเพียงอย่างเดียวเผลอๆเนี่ยโง่กว่าหมาซะอีกแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับกวีนำครับมันกลับไม่เป็นแบบนั้นถ้าไม่รวมเรื่องแผลที่เกิดขึ้นที่ตาซ้ายที่เกิดจากฝีมือของชองซานเขาก็แทบจะสมบูรณ์ทุกอย่างครับทางด้านร่างกายและจิตใจแถมซอมบี้ครับยังไม่กล้าแตะต้องตัวเขาอีกต่างหากมันเลยแสดงให้เห็นว่ากวีนำนั้นมีภูมิต้านทานต่อเชื้อโรคไวรัสนี้หรือเปล่าเพราะตั้งแต่ที่เราดูกันมาครับเขาแทบจะเป็นคนแรกๆเลยก็ว่าได้ที่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคซอมบี้นี้อย่างสมบูรณ์แบบเอาล่ะครับกลายว่าโชคชะตาเนี่ยทำไมช่างเข้าข้างคนเลวแบบนี้ซึ่งอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้จริงๆแต่บอกได้เลยครับว่าชะตากรรมของชองซานกับเพื่อนๆของเขาเนี่ยอาจจะจบไม่สวยก็เป็นได้เพราะแค่กวีนำแง้มประตูไปเล็กครับให้พวกซอมบี้กรูเข้าไปในห้องนั้นทุกคนก็น่าจะตายกันอย่างไม่ยากคำถามเลยก็คือนักเรียนคนอื่นครับจะสามารถเอาชีวิตรอดมาจากกวีนำได้หรือเปล่าเพราะผมคิดว่าในตอนนี้เนี่ยสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าซอมบี้ก็คือเขานี่แหละครับที่จิตใจของเขาแทบไม่สนใจคนอื่นเลยก็ว่าได้อันนี้ครับเราจะต้องไปติดตามชมกันต่อแล้วแหละในมัธยมซอมบี้ EP ต่อไป EP ที่ 6 ครับ ที่ใครรอฟังสรุปในเรื่องจากทางช่องของผม รับประกันเหมือนเดิมเลยครับว่ารออีกไม่นานอย่างแน่นอน และขอบอกไว้เลยตรงนี้นะครับ ว่าผมคิดผิด ประเมินเพื่อนๆที่กดไลค์ต่ำเกินไปครับ มาตรฐาน 3,000 ไลค์เนี่ย เพื่อนๆสามารถทำให้สำเร็จภายใน 3 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้กลายว่าคลิปนี้ครับก็ต้องลงภายในวันนี้ วันที่ 30 มกราอย่างไม่มีทางเลือกตามคำสัญญาครับแม่ 3,000 ไลค์นี่ทำกันง่ายจริง ขึ้นราคาเป็น 4,000 ไลค์ดีไหมครับเนี่ยล้อเล่นนะครับเวอร์เกิน เอาเป็นว่าจะกี่ไลค์เนี่ยแอดก็ทำให้เท่านั้นแหละครับ ยังไงก็ฝากติดตามมัธยมซอมบี้ EP ที่ 6 ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ